สวัสดีค่ะ คนวันจันทร์ แม่หมอมาบอกดวงนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม จากวันที่ ยี่สิบสอง ไปถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ สามสิบเอ็ด ตุลา คุณเกิดวันจันทร์ คุณได้ไพ่สแตรงนะคะ ราชินีสิงโต หน้าไพ่บอกถึง ผู้หญิงเก่ง ที่ใช้ความแข็งแกร่ง ภายในตัวเอง บวกความตั้งใจ บวกความกล้าหาญ ที่จะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดๆ นี่คือหน้าไพ่นะคะ บอกความหมายทำนองนั้นค่ะ อามาฟังคำทำนายสัปดาห์นี้เลยค่ะ การเงินคนวันจันทร์ หาเงินเก่ง มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาตลอดสัปดาห์ ได้ครอบครองของ ราคาแพง จากการซื้อและได้มาโดยมีคนให้ โดยเสน่หา สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันจันทร์ที่เป็นผู้หญิง คุณจะหาเงินได้เยอะ หาเงินได้เก่งกว่าชายที่เกิดวันจันทร์ค่ะ มาเรื่องการงานค่ะ คุณจริงจังกับงานเกินไปจนเครียด เป็นช่วงที่ตั้งใจกับงาน เพื่อให้ออกมาดีที่สุด สำหรับคุณนะคะ จะไม่ทำอะไรแบบขอไปที ไม่ใช่คุณค่ะ ทุกสิ่งต้องสมบูรณ์แบบ ต่อให้เป็นงานยาก งานหนัก งานท้าทาย คุณก็เต็มที่สุดๆ สมกับไพ่บอกนะคะ ผู้หญิงเก่งในสัปดาห์นี้ยกให้คุณไปเลยค่ะ มาความรักคนวันจันทร์ ถ้าคุณคิดจะแต่งงาน ก็กว่าจะได้แต่ง เพราะต้องพร้อมทั้งหน้าตา การงาน ความรู้ ต้นตระกูล หลายอย่างไปหมดค่ะ เพราะเธอเก่งจนไม่ต้อง พึ่งพาใคร และถ้าแต่ง ก็ต้องดี ตามสเปคที่ตั้งไว้ว่าอย่างนั้นนะคะ หากคุณเป็นผู้หญิงวันจันทร์ก็จะได้เป็นหัวหน้าครอบครัวเมื่อแต่งงานแล้วค่ะ อะไรอะไรต้องผ่านคุณก่อน อามาคนครองเรือนนะคะ เด่นถ้าเป็นผู้หญิงค่ะ สามีจะรักจะหลง เชื่อฟังทำตามทุกอย่างด้วยดีค่ะ สำหรับคนโสด ที่รอมานาน คุณจะได้พบคู่แท้ในสัปดาห์นี้ ได้คนเด่น คนดัง คนเก่งด้วยนะคะ อาสุขภาพคนวันจันทร์ ร่างกายคุณนะแข็งแรงดี เพราะเป็นช่วงที่ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ อาคุณจะปวดเมื่อยบ้างจากการทำงาน นิดๆหน่อยๆ เป็นแป๊บเดียวก็หายค่ะ อาข้อแนะนำอย่ารับผิดชอบงานคนเดียวไปเสียทุกอย่างนะคะ แบ่งให้คนอื่นบ้าง เพราะต่อไป งานที่สำคัญ กว่านี้จะมีเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ คุณวันจันทร์ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจ ขอบคุณมากๆที่ติดตาม แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ